ออกพรรษาแข่งเรือครับบ้านท่าเมือง วันที่เท่าไหร่นะตุ๊กตา ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับเอา แฟนๆแข่งเรือก็ไปชมกัน ลำเซบกนะครับ เอาละครับแดงก็จอมทัพลูกแม่ปราณีครับ นี่ น่าจะเป็นลูกชายของน้องอาร์มนะครับ คู่ต่อไปพยัคฆ์เล็กกับลีโอนะครับ
โอ้ นี่ เชียร์เก๋ก็บอกหญิงมาลุ้นมาเชียร์ด้วยนะนี่ทางฝั่งจอมทัพนี่ จอมทัพเพชรอนันต์ แดงก็มีทีมงานป๋าแหวงครับ คู่ต่อไปก็รีบๆขึ้นไปนั่งรอนะครับเรียงกันไว้เลย สักสองสามคู่เลยเป็นไปได้ไหม เพชรสยามมาสี่พันสี่ ปกป้องเก็บมาครับเพชรสยามมาสี่พันสี่ ยกสองครับจอมทัพเพชรอันนั่น ขอบคุณกับครูตุ๊กตาดวดเอาโคสุง ผ่อนค่ายขึ้นผ่อนค่ายขึ้นว่างันความดันขึ้น
จอมทัพ จอมทัพแม่ทัพจอมทัพเลยครับลูกแม่ปราณีครับของเพียงหกเก้าโจเรซิ่งนะครับ จากหนองมะนาว เราส่งทีมงานจากสิรินธรนะครับ วันนี้วันที่สิบสองครับก็เป็นสายวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตนะครับรอเก้านะครับ สำหรับการบันทึก
กระเป๋ากระเป๋าคนขับบ่นี่ เออ เอาให้เขาไปเลยครับ อ่าเก็บกับเก็บนี่ค่ะ มันสิสะดุดเปิดหัวไปเลย เออบอกบอกบอก อ่ายกสอง จอมทัพ เพชรอนันต์ ห้าพันสี่นะครับเพชรสยามเก่าใหม่ห้าพันสี่ครับ ปกป้อง มีบอก
อ่าเพชรสยามสจิตประเสริฐนะครับ หกพันนะครับล่าสุด ปกป้องก็เก็บมาหกพันนะครับ
เออก็มีหกพันครับปกป้องเพชรสยามเอามาอีกหกร้อย เอามาเลยน้องเองวาง
ไม่ต้องไปตีลังกาแบบไอ้อุ้มพอ อย่างอื่นทำได้ทุกอย่างลูก ไป ไปเลย แม่งถอยแล้วแม่งถอยแล้วแม่งถอยแล้วแม่งถอยเข้าเข้ามา เตะเตะ โอ้ย เอ อีกเอ อีก
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
สุดยอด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  ขออีกสิบแข้งขออีกสิบแข้ง อีกสิบแข้งนับเลยนับเลยสิบแข้ง เตะไปหนึ่ง อีกทีหนึ่งสอง เย่ แข้งไปแข้งไปแข้งไป ออกไปออกไป เย่ เย่
จอมทัพเพชรอนันต์ครับ ยกสุดท้าย
ไม่เอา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 ไม่เต้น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 
ปกป้องเพชรสยามกับปกป้องไปกับหมื่นสองนะคะ
ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อน น้ำน้ำหน่อย เก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้วครับสู้เขา
ผลจะเป็นทางการครับวรกิจต่อชุมให้ทางด้านมุมแดงครับ
จอมทัพลูกแม่ปานีให้กำลังใจเพชรอนันต์ครับ
ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดมาเลยครับพยัคฆ์เล็กกับลีโอครับ
ครับ ไปกับเท่าไหร่คุณหมอพยัคฆ์เล็กลีโอนะ
มาเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ่ะมุมแดงครับพยัคฆ์เล็ก
สามพันนะครับ
มาเลยครับ
ลีโอสิทธิ์
ขยับถอยหลังไปอีกขยับถอยหลังไปอีกขยับไปหลังไปอีกเยอะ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 
ลีโอเพชรสิทธิ์ผู้บน
พยัคฆ์เล็กสิทธิ์พ่อเข็มครับ